สวัสดีครับทุกคนเออวันนี้มาเจอกับ บี ศูนย์ นะครับทุกคนอ่ามาเจอกับ บี ศูนย์ แล้วนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะใครที่ให้อยากให้ผมปั่นให้นะทุกคนอยากให้ผมปั่นให้นี่ทุกคนพลาดแล้วครับตอนนี้ครบห้าคนแล้วนะหลังจาก อี พี นี้นะครับผมจะทำ อี พี ปั่นให้นะทุกคนเออบอกแล้วช่วงปีใหม่ ผมผมบอกแล้วให้ติดตามนะครับให้ติดตาม YouTube ไว้แล้วก็บอกว่ากดกระดิ่งผมบอกแล้วให้กดกระดิ่งแล้วพยายามดูคลิปผมเยอะๆนะ ผมก็บอกไง Open Chat ไปแล้วนะทุกคนอืมแต่ทุกคนบอกว่า ไม่รู้ดิทุกคนแบบบางคนบางคนแบบว่าเขาก็สนใจบางคนเขาก็แบบว่าไม่ได้ดูนะทุกคนอ่าสำหรับวันนี้นะครับมาเล่นเกมเสือนะผมบอกเลยมาเจอกันตอนสองทุ่มนะทุกคนมาเจอกันตอนสองทุ่มนะผมเอาทุนเดิมจากเมื่อวานเลยนะครับผมเอาทุนเดิมจากเมื่อวานดูดิ ผมอยากได้ขึ้นขึ้นหลายหมื่นนะทุกคนเมื่อวานโคตรขัด feel จัดอ่ะเออ แบบว่าก่อนที่จะไปเล่นนะทุกคนเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับไม่ควรที่จะเข้ามารับชมนะเออใครที่อยากเข้ามารับชมหรือว่าอยากมาเล่นด้วยนะครับไปจูงมือพ่อแม่มาเล่นด้วยนะครับแค่นั้นเลยเออไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมขออนุญาตเริ่มที่ bet สาม สามสิบไม้ดีกว่าทุกคน ถ้าวันนี้เป็นอีกนี่ผมแปลว่า เซ็งจัดอ่ะเออถ้าวันนี้เป็นเป็นอีกนี่แบบว่า โซโล่โกยอ่ะสุโกโลกายจัดอ่ะเออเมื่อวานแม่งทำผมหัวร้อนอ่ะแบบว่าสับศอกอ่ะทุกคน อุ้ยคือแบบว่าโอ้โหไหลอืมไหลช้าๆอย่างนี้เสียวอ่ะทุกคน ไหลช้าๆอย่างนี้เสียวอ่ะเออมีสิทธิ์ปะวะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ไหลเป็นเหมือนเมื่อวานปะวะทุกคน จบนะครับจบนะ ถ้ามันไหลแบบเมื่อวานนี่แบบว่าผมเลิกเล่นเลยนะทุกคนอุ้ยอุ้ยอืมเกือบโดดเกือบโดด โอ้โห มันก็เกือบเท่าเมื่อวานเลยนะอันนี้เนี่ย แย่แล้วแย่แล้วอืมผมว่า เดี๋ยวผมเริ่มไป bet สิบดีกว่าทุกคนเริ่มที่ bet สิบเลยดีกว่าเออไม่พูดพร่ำทำเพลงนะมันจะแบบว่ายืดเยื้อไปนะไปนานนะครับอ่า ตอนนี้แบบผมต้องเร่งจัดอะเผื่อแบบเน็ตผมจะไม่ดีเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมโทรไปหาศูนย์เขาแล้วนะเออผมขออนุญาตไม่บอกชื่ออุ้ยกระโดดสวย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 เออขออนุญาตแดบขออนุญาตแดบเอออุ้ยเต็มหน้าอืมเต็มหน้าก่อนน้องเออสวยขาดอีกสองช่องยังไง อืมเออสวยคูณสิบเออสามร้อยสวย เมื่อวานผมโทรไปหาสูตรแล้วนะเออขออนุญาตไม่บอกชื่อนะครับเป็นค่ายแดงนะทุกคนเออแค่นั้นแหละเป็นค่ายสีแดงนะครับเป็นค่ายสีแดงนะ ผมบอกว่าอินเทอร์เน็ตผมตั้งเยอะทำไมแบบว่ายังมีปัญหาอีก คือว่าผมก็จ่ายตรงเวลาแล้วผมก็จ่ายแบบว่าจ่ายทุกเดือนอ่ะเออไม่มีเดือนไหนขาดนะทำไมเน็ตผมยังไม่ดียังไงยังไงทำไมแบบว่า มันขัดใจวัยรุ่นอ่ะเออแบบซูโกะเหล่าโกยอ่ะซูโกะเหล่ากายมากอ่ะเออซิตอกะมอซิซิเตกะเมอ่ะเออประมาณนี้ทุกคนผมก็แพร่มไปอย่างนี้นะ เออเขาก็บอกฮะอะไรนะน้องโอ้โห คำเดียวจบเลย หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะเขาก็แบบว่าเพิ่ม speed แล้วก็แบบว่า ขอโทษผมมานะแต่ก็วันนี้นะครับผมจะแตกแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่านะเออจะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่าจะขึ้นแบบว่าสี่ห้าหมื่นได้หรือเปล่านะครับต้องมารับชมกันนะทุกคน ผมว่านะอุ้ยดอกนี้เข้ามาอุ้ยสวยก้อนทองเออให้มันเข้าอย่างนี้ดีวะทุกคน ถ้าแบบว่ามันไหลไหลแบบไหลนานเหมือนเมื่อวานมันก็ไม่ไหวป่ะทุกคนเออประทัดมาสวย เมื่อวานแบบว่าถ้าผมต่อยหน้าจอได้ผมต่อยแล้วอะ แม่งแบบขัด feel จัดอะ feel คนกำลังแตกอะทุกคนเออดอกนี้คูณสิบไปดิทุกคนพันห้าสวย นี่นี่เป็นสูตรนะครับใช้สูตรนี้นะทุกคนสูตรสายโดดนะสูตรสายโดดนะ เออสามสิบผมขยับไปหกสิบเออ ทุกคนจะมันเป็นสูตรนะครับอันเนี้ย ทุกแล้วแต่เลยแล้วแต่กำลังศรัทธาของทุกคนเลยนะสมมุติเมื่อกี้สามสิบใช่ปะทุกคนจะขยับลงก็ได้จะขยับขึ้นก็ได้จะขยับลงเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ขอไม่ซ้ำไม่ซ้ำกับ bet ที่เราแตกนะ อ่าสมมุติเลยเมื่อกี้ผม ผมเอ่อ bet สิบแตก bet สิบโดด bet สามสิบโดดอย่างเงี้ยอย่าอย่ากลับไป bet อย่ากลับไป bet สิบอืม อย่ากลับไป bet สิบไป bet ห้าก็ได้ bet เจ็ด bet หกอะไรเงี้ยไล่ไล่ไล่ไปไล่ไปไล่ไปอย่าอย่าเอาเป็น bet สิบ bet ยี่ก็ได้เออแต่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมจะไม่ผมจะไม่เอานะผมจะเอาแค่ตอนโดดอย่างเดียวนะครับที่ผมจะเปลี่ยน bet นะทุกคน มันเป็นสูตรเออเนี่ยเห็นปะเออเห็นปะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ คือแบบว่า bet มันจะไม่ซ้ำเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมลองขยับเป็นห้าสิบมั่งไหมทุกคนเออเดี๋ยวลองขยับเป็นห้าสิบนะดูดิมันจะโดดให้ผมหรือเปล่านะ เออมันก็โดดดีอยู่นะครับโดดดีอยู่โดดเฟี้ยวอยู่นะ แต่แบบว่าของแพงมันไม่ค่อยมาดิทุกคน ของแพงมันไม่ค่อยมา ผมจะแบบว่าเอาหน่อยแล้วกันสุโกลไกจัด สุโกลไกจัดไปครับดอกนี้เออแล้วดูครับทุกคนผมให้ไม่เกินสิบห้าไม้เออ ผมให้ไม่เกินสิบห้าไม้แล้วกันมันโดดอะอะ เออสูตรนี้นะครับทุกคนลองหาเล่นได้นะถ้าเวลาตรงเวลาตรงคุณดวงดีพอดีนะอืมก็ได้แหละครับ อย่างอย่างผมอะผมผมมีความรู้สึกว่าอ่ะอย่างวันเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากเล่น ผมอยากเล่นเลยเวลานี้ผมอยากโดนอยากเล่นว่ะเวลานี้แม่งแบบว่า แม่งแม่งแปลกๆอ่ะเออความรู้สึกผมแม่งแปลกๆบางทีนะผมตื่นผมตื่นแบบว่าห้าหกโมงเงี้ยห้าหกโมงแต่ผมแบบว่าห้าหกโมงเย็นทุกวันนะแต่ผมมาเล่นตอนเช้าเพราะอะไรทุกคน ผมจะสลับเวลาเล่นนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ย พรุ่งนี้อุ๊ยขอโทษในคำหยาบนะคุณขอขอโทษนะครับขอโทษในคำหยาบที่ผมพูดไปนะขอโทษนะครับเฮ้ย เฮ้ย แบบว่า feel มันประมาณแบบว่าเฮ้ย พรุ่งนี้รู้สึกอยากเล่นตอนเช้าอ่ะเออพรุ่งนี้รู้สึกอยากเล่นตอนแบบว่าดึกๆแบบว่าค่ำๆหน่อยว่ะอะไรประมาณเนี้ยเออมันแบบว่า feel มันบอกมา ผมก็บอกไม่ถูกว่ะทุกคน แบบว่า บางบางทีนะบางทีนะผมก็แบบว่าไม่ค่อยอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็หยุดนะแต่ก็แบบว่าผมจะพยายามเล่นทุกวันนะครับผมพยายามเล่นทุกวันพยายามหาเวลานะ ถ้าแบบว่า อุ้ยดอกนี้ดอกนี้เต็มหน้าเออสามพัน ถ้าแบบว่าผมจะพยายามหาเวลาให้มันเร็วๆนะครับ จะแบบว่ายังไงวะเซตเซตไปเลยว่า เวลานี้เวลาเนี้ยผมจะเริ่มทำเหมือนตอนแรกๆแล้วว่า โดยการที่แบบว่า ผมจะนั่งไล่ไล่เล่นเกมแล้วก็ดองดองเกมไว้ว่าแบบ เออเกมเกมเวลานี้แตกเกมเวลานี้แตกนะ แต่ก็ผมก็เสียไม่เกินห้าร้อยหรอกผมบอกเลยผมเสียไม่เกินห้าร้อยนะ อันนี้ผมพกทุนเก่านะครับผมไม่ได้ถอนจากเมื่อวานนะครับอุ้ยเห็นปะโดดเออสวย อันนี้ผมพกทุนเก่านะครับจากของเมื่อวานนะที่ผมไปแตกมานะ ก็ยังไม่ได้ถอนนะครับผม ยังไงแม่งสึกโกละไกจัดอ่ะเอออุ๊ยดอกนี้เท่าไหร่ห้าพันสวยเออดอกนี้ห้าพันสวยจ้าสวยจ้า เออไหลชิวไหลชิวไหลชิวหลิวชัย ไปไปครับผมขออนุญาตขยับเป็นสองร้อยแล้วกันทุกคน อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอน้องใจเย็นดิค่อยๆขยับดิน้อง คือแบบพี่ไม่ได้มีทุนขนาดนั้นเนี่ยน้องเออต้องเข้าใจพี่หน่อยนะ แต่ก็ เออ แตกสักประมาณเออสี่ห้าหมื่นเนี้ยเออสี่ห้าหมื่นอ่ะแบบจับหลายจับหลายจ้าจับหลายจ้า เออแบบ โอ้โหเห็นป่ะทุกคน ไม่เกินสิบห้าไม้จริงๆนะแต่มันแบบว่าแจกตัวน้อยอ่ะแจกตัวเล็กตัวน้อยอ่ะเออแจกตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ คือแบบผมอยากได้อุ้ยดอกนี้หกพันมันก็คุ้มนะ ขยับขยับไปสามร้อยขยับไปสามร้อยทุกคน ผมอยากได้นี่ดิ ผมอยากได้อะไรวะ อืมก้อนเงินก้อนทองอ่ะก้อนเงินก้อนทองไม่ก็แบบว่า อะไรวะไอไอตัวเนี้ยเออผมเรียกไม่ถูกนะไอเขียวอ่ะแล้วก็ถุงเงินอ่ะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบว่าส้ม ส้มกับประทัดอะที่แบบว่าผมไม่อยากค่อยอยากได้นะแต่ก็แบบ เอออย่างน้อยก็เอาแล้วกัน อย่างน้อยแม่งห้าพันหกพันมันก็คือเงินไงทุกคน อย่างน้อยผมก็เอานะ อุ๊ยอื้อหือสับหลอกอุ้ยเต็มดอกนี้ดอกนี้ไม่ต้องโดดดอกนี้ให้เลยเก้าพันเออสวย ดอกนี้ไม่ต้องโดดไม่ต้องรอโดดนะทุกคนมันให้ผมเลยอะจับจ้าจับหลายจับหลายเด้อเออจับหลายเด้อ จับหลายเด้อเฉย ดูดิว่ามันจะโดดหรือเปล่านะภายในสิบห้าไม้เนี่ย ไม่ภายในสามสิบไม้เนี่ยผมพูดผิดนะแต่ก็เมื่อกี้มันไม่ได้โดดนะมันเข้าฟรีมาให้ผมเลยอะมันเข้าแบบเต็มหน้าแบบเต็มหน้าจัดอะเต็มหน้าแบบ อุ๊ยนี่ไงนี่ไงบอกแล้วบอกแล้วภายในสามสิบไม้ทุกคนแต่มันมาของน้อยอะ ผมอยากได้แบบว่าไอ้เขียวไม่ไอ้เขียวก็ถุงเงินถุงทองอะไรเงี้ยเออดอกนี้หมื่นปะโอ้โหหมื่นห้า สวยจัด เออเอากำไรจากเมื่อวานก่อนทุกคน ถ้าแบบว่า ขอขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะ แตกร้อยแตกล้านไปเลยทุกคน ไอ้หนุ่ม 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 ขออนุญาตแตกร้อยแตกล้านนะ ผมขออนุญาตเอากำไรจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมกะจะเล่นเอากำไรแบบว่าสี่ห้าหมื่นนะทุกคน จริงๆ ผมกะจะเอาเล่นกำไรกำไรสี่ห้าหมื่นเลยนะ ต้องได้แสนปะวะ เออ วันนี้ก็จัดไปหน่อยแล้วกัน ทุนเจ็ดพันนะครับ ทุนเจ็ดพันมันก็หนัก หนักอยู่นะทุกคน จับหลายอะ ขอโดดอีก ขอโดดอีกรอบนึง อือหือ อุ๊ย อือหือ เกือบเต็มหน้า ถ้าเต็มหน้าเนี่ยจับจัด บอกว่าผมขอโดดอีกรอบนึงนี่ผมพอแล้วทุกคน เออ โดดอีกรอบนึงผมพอแล้ว เร็วๆๆๆๆน้อง อือหือ เผลอๆแม่งขึ้นแสนก่อนที่จะโดดนะ ผมดูจากเออ สวยสวยพอพอพอ โอ้โห แต่ส้มมา แต่ส้มมา โอ้โห ไม่จับเลยว่ะ ไม่จับเลยว่ะน้อง โห น้อง น้องชายเล็ก โอ้โห น้องชายเล็ก มาหมื่นห้า โห จบว่ะทุกคน เออ ไม่เป็นไรนะทุกคน อย่างน้อยก็ได้กำไรนะ แปด เก้าหมื่น อู้ อู้ เก้าหมื่น จับจัด จับจัด อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ แต่หลังจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี แงวปั่นป่วน อี พี สอง อะนะ เออ episode สอง เอาง่าย episode สอง นะ เออ ใครที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อ่า ถ้าใครแบบว่าเหงานะครับ ก็จับเหามาหงาย เออ จะได้หายเหงา <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ